สวัสดีครับ วันนี้น้องเวนิส จะพามารู้จักกับ Bullish Divergence ก็คือกราฟราคาทำตัวต่ำลง RSI ทำโลยกขึ้น เรียกว่า Bullish Divergence เราไปดูกราฟจริงกันเลยครับ จึงมาแล้วกราฟจริง โอเค สำหรับกราฟจริงนะครับ กราฟจริงก็จะแท่งเทียนราคาจะย่อต่ำลง ส่วน RSI จะทำโลสูงขึ้น เรียกว่า Bullish Divergence นะครับ ส่วนราคาเราจะทำการเข้า buy บริเวณโซนนี้นะครับ แถว low นี้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ทำการเข้า buy ได้เลยจึงเราเข้าไป1ออเดอร์นะครับ เราก็รอกราฟราคาวิ่งขึ้นไปนะครับ จึง นั่นไงเราได้กำไรแล้วครับพี่เวนิสครับ ดูอีกสิ ว้าว เราได้กำไรเยอะเลย ราคาไปต่อไหม ราคาไปต่อไหม ราคา sideway จึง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  ว้าเราได้กำไรเยอะเลยครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เฉลยเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ